สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆพบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับโด่งอยู่ในถนน หมายเลข 12 ครับ ถนนเส้นนี้ก็คือถนนจากจังหวัดตากไปที่แม่สอดนะครับ มีจุดจุดหนึ่งที่หลายๆ คนบอกว่าจุดจุดนี้นะครับ เป็นจุดจุดเดียวของถนนเส้นนี้ที่ มีอุบัติเหตุและก็ฆ่าชีวิตนักเดินทางในถนนเส้นนี้มากกว่า 1,000 ศพนะครับ จุดจุดนี้คือดอยลวกครับ วันนี้ถนนจุดจุดนี้จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ลักษณะเส้นทางเพราะอะไรที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เจาะลึกกับเส้นทางนี้จุดนี้กันครับ ดอยลวกครับ ไปครับ และตรงนี้นะครับก็คือจุดเริ่มต้นของจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุดในถนนเส้นนี้นะครับ ป้ายเขาจะบอกเลยนะครับว่านี่ครับ ดอยลวกนะครับ ทางขึ้นดอยลวกเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งตายมาแล้วมากกว่า1,000 ศพนะครับ อันนี้มีป้ายยืนยันเลยนะครับเขาบอกจุดจุดนี้นะครับ แค่เราเข้ามาเราก็เห็นแล้วครับ บนถนนตรงนี้นะครับรอยขวามือนี่คือรถคว่ำนะครับ นี่แค่เข้าถึงจุดแรกนะครับ เราก็เห็นแล้ว แล้วก็จุดที่2ตรงนี้นะครับ ถนนแตกบนพื้น อันนี้ก็รถคว่ำนะครับ ด้านซ้ายนี่ก็มี คอนกรีตเนี่ยบนถนนตรงนี้จุดนี้รถคว่ำจนถนนพัง 3-4 จุดนะครับ แสดงว่ารถคว่ำตรงนี้เยอะมากนะครับ ด้านซ้ายเราก็เห็นนะครับ ที่มี barrier คอนกรีตนะครับก็มีความเสียหาย ขวามือฝั่งนู้นเห็นไหมฮะเราเห็นร่องรอยความเสียหายนะครับ รถเพิ่งลากขึ้นมาเลยนะครับ อันนั้นคือดินยังติดอยู่บนถนนเลยครับ รถเพิ่งลากขึ้นมาแสดงว่ามีรถตกไปไม่นานนี้นะครับ ฝั่งนู้นนะฮะ โอ้โห แล้วข้างหน้านี่ครับ ข้างหน้านี้นะครับ น่าจะเป็นรถเบรกแตกนะครับ แล้วก็ขึ้นไปใช้ทางเบรกฉุกเฉินด้านบนขวามือนะครับ เราจะเห็นหัวรถอยู่ด้านบนเลยนะครับ โอ้โห เนี่ยครับ พุ่งขึ้นไปเลยครับ นี่รถเบรกแตกแน่นอนครับ โอ้โหอุ้ย หางเขาหัก คว่ำลงมาเลยครับ สุดยอดนั่นรถพ่วงนะครับ โอ้โหร่องรอยอุบัติเหตุนี่ มันเกิดขึ้นเยอะจริงๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เราเห็นถนนแตกนะครับ ถ้าถนนแตกแล้วเป็นรอยลากแบบนี้แสดงว่าเป็นรถคว่ำนะครับ รถคว่ำแล้วก็มีการลากถลายของน้ำหนักรถนะครับทำให้ผิวถนนมันแตกออกไปนะครับ โอ้ จุดนี้เป็นจุดที่อันตรายจริงๆครับนี่แค่แบบเราขับเข้ามาเราก็เห็นความเสียหายแล้วเราก็ได้เห็นอุบัติเหตุด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวโด่งจะพาเพื่อนๆชมจุดนี้นะครับทั้งขาขึ้น แล้วก็ขาลงเลยครับเดี๋ยวเราจะได้มาเห็นเส้นทางนะครับว่าเพราะอะไรทำไมอุบัติเหตุมันถึงเกิดที่จุดนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งไปที่มุ่งหน้าไปที่แม่สอดนะครับก็จะเป็นขาขึ้นนะครับ ขณะขาขึ้นเราก็เห็นร่องรอยนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเส้นทางขาลงนะฮะ ของดอยลวกตรงนี้เนี่ยเพราะอะไรทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายแล้วก็เป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้างหนักนะครับ โอ้โห และตอนนี้นะครับเราอยู่ใน เส้นทางที่เป็นขาลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นเส้นทางขาขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาดูเส้นทางขาลงแล้วเราจะมาดูว่าเพราะอะไรเนี่ย ที่ทำให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นในช่วงนี้มากๆนะครับโดยเฉพาะขาลงเนี่ยเส้นทางอุบัติเหตุเยอะมากช่วงนี้เส้นทางขาลงเนี่ย มีการปรับปรุงเส้นทางฝั่งซ้ายมือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถทุกคันก็จะถูกเบี่ยงมาที่เลนฝั่งนี้นะฮะ เลนฝั่งซ้ายสุดจะว่างเนื่องจากว่ามีการปรับปรุงมีดินสไลด์หลายจุด เขาก็เลยกำลังทำเส้นทางใหม่นะครับ เบื้องต้นเนี่ย ดอยลวกจุดนี้นะครับผมรู้สึกว่า ปัญหาของการเกิดอุบัติเหตุอาจจะเป็น อย่างนึงคือการลงเขาที่ยาวมากนะครับ ดอยลวกเป็นเส้นทางลงเขาที่ยาวมากๆแล้วลงตลอดต่อเนื่องเลยครับ รถหลายๆคันน่าจะใช้เบรกจนเกิดปัญหา นี่ครับมีการปรับปรุงนะฮะ หลายๆจุดเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราจะเบี่ยงซ้ายกลับไปสู่เลนขาลงแล้วนะครับเราจะได้เห็นร่องรอยบนถนนกันนะครับ เนี่ยฮะมันเป็นเขาที่ลงยาวจริงๆนะครับดอยลวกตรงนี้เนี่ย ทำให้รถหนักหรือรถที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงหลายๆคันเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องระบบเบรกได้นะฮะ ตอนนี้เราจะค่อยๆดูเส้นทางกันเรื่อยๆนะฮะ เราจะสังเกตดูว่า จุดไหนที่เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะๆเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยความเสียหายเลยครับ ยังคงมีการลงเขาต่อเนื่องเรื่อยๆ นะฮะมีป้ายเตือนทันทีนะครับ พอเริ่มลงมาได้สักพักเนี่ย เขาบอกว่ารถทุกคันเริ่มใช้เกียร์ต่ำจะมีจุดนี้จุดเดียวนะฮะที่เหมือนจะเป็นทางเรียบได้พักเบรกนิดๆหน่อยๆนะครับช่วงนี้ที่ผมขับขึ้นมาเมื่อสักครู่ฮะผมสังเกตว่าช่วงนี้ รถจะได้พักเบรกแค่นิดเดียว แต่ว่าก็ไม่ใช่ทางลาดนะครับก็ยังถือว่าเป็นทางลงอยู่นะฮะ คราวนี้ด้านหน้าจะเริ่มเข้าสู่เส้นทางที่คดเคี้ยวเราเห็นร่องรอยของการเบรกนะครับ นี่ฮะร่องรอยของการเบรกยางดำเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้มีรถคว่ำ ถนนแตก แล้วก็มีดินทรุดฝั่งนี้นะฮะสังเกตว่ารถเนี่ยเขาจะลงกันค่อนข้างจะเร็วเลยนะครับ โอ้โหดินสไลด์นะครับฝั่งซ้ายมือ น่าจะต้องมีการปรับปรุงนะฮะเพราะว่าเห็นเขาทำอยู่ด้านบน เนี่ยเราเห็นร่องรอยของยางที่เบรกอย่างรุนแรงนะครับ หลายจุดเลย เนี่ยฮะ เราจะเห็นร่องรอยยางสีดำๆที่เป็นเหมือนรอยเบรกแล้วเว้นระยะจึ๊ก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 พวกนี้คือ ABS นะครับ เบรกจน ABS ทำงานนะฮะเวลาล้อมันจะล็อกเนี่ย ระบบ ABS จะปล่อยให้รถ มันล้อมันไหลไปอีกข้างหน้านะครับเราก็เลยจะเห็นรอยเบรกที่เป็นจึ๊ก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 เป็นช่วงๆนะครับ เนี่ยครับ ชันมากแล้วก็ดูจากร่องรอยเบรกเราเห็นทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านเนี้ยถึงจุดนี้เนี่ยผมคิดว่ารถหลายๆคันเนี่ยใช้เบรกสะสมมาหนักมากแล้วครับ ใช้เบรกสะสมมาหนักมากถ้าดูจากร่องรอยของการเบรกนะครับ ยังคงลงต่อเนื่อง เดี๋ยวไปดูกันว่าอุบัติเหตุเขาจะไปสะสมตรงไหนนะครับ จากช่วงนี้ไปเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ชันขึ้น และรถเนี่ยสะสมความร้อนในระบบเบรกตั้งแต่ด้านบนนะฮะทั้งระบบเบรกแล้วก็ระบบเกียร์ที่เชนเกียร์ดึงลงมานะครับ มีป้ายชัดเจนรถเบรกแตกนะครับให้ใช้ทางหยุดฉุกเฉินข้างหน้า1 กิโลเขาจะบอกเลยครับว่าใครเบรกแตกเนี่ยให้ใช้ด้านหน้านะครับ แล้วตรงนี้เขาจะเป็นเส้นทางคดเคี้ยวมาก เราจะเริ่มเห็นแล้วฮะ นี่ครับไปเรื่องคอนกรีตซ้ายมือนะครับมีร่องรอยของอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ซ่อมไปหลายครั้งนะครับแตกละเอียดเลย โอ้โหหลายจุดเลยครับตรงนี้ก็มีรถคว่ำนะครับ เพราะว่าถนนเนี่ยแตกเป็นรอยเหมือนรถคว่ำแล้วพลิกลงไปแล้วก็ถลายนะครับหลายจุดมากนะครับทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้ครับที่เป็นอุบัติเหตุล่าสุดเลยนะครับ เนี่ยฮะอยากให้เพื่อนๆได้ดูเดี๋ยวผมจะค่อยๆชะลอ นะครับ ให้ได้เห็นกันว่าอุบัติเหตุจุดนี้เนี่ยน่ากลัวจริงๆนะครับเนี่ยครับเป็นรถที่เบรกแตกนะครับ เป็นรถที่เบรกแตกแล้วรถเขาก็ไหลขึ้นไปด้านบนนะครับ เห็นไหมฮะ กระจายเลยครับ กระจายเลย ต้องใช้ทางดินแบบนี้ในการเบรกนะครับ โอ้ อันตรายมากครับ แล้วก็จุดนี้เนี่ยเราจะเห็น ว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุค่อนข้างบ่อยนะครับ ฝั่งซ้ายมือฝั่งตรงนี้นะครับ ตอนนั้นผมมาผมก็เจออุบัติเหตุตรงนี้ แล้วก็บนถนนตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่ามีการเบรกแล้วรถเสียการทรงตัวจุดนี้เยอะมากนะครับ แล้วก็ด้านหน้า ตรงนี้ก็คือ จุดที่มีอุบัติเหตุบ่อยมากๆ เนี่ยครับ คอนกรีตเสียหายอย่างรุนแรงหลายจุดเลยนะครับ ขวามือตรงนี้นะฮะเราจะเห็นรอยชนแล้วชนเล่านะครับ ไม่รู้กี่เคสต่อกี่เคส และด้านหน้าก็จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่า สิ้นสุดจุดอันตรายนะครับ จากที่ป้ายเขาเตือนไว้ ซึ่งเนี่ยครับช่วงเส้นทางแค่ตรงนี้นะครับ มีป้ายเตือนแล้วก็มีคำบอกเล่าในจุดนี้ในการเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เขาบอกว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,000 ศพนะครับ ในถนนช่วงนี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ผมอยากให้ทุกๆการเดินทางของเพื่อนๆนะครับ อยากให้คลิปนี้มีประโยชน์นะ แล้วก็ช่วยเตือนสติ ช่วยเพิ่มความระมัดระวังของนักเดินทางหลายๆคน ถ้าคลิปนี้ลดอุบัติเหตุได้แค่1ครั้ง หรือว่าลดการสูญเสียชีวิตได้แค่1คน ผมก็ถือว่า EP นี้ที่ตั้งใจให้เพื่อนๆได้เห็นเส้นทางแบบนี้เนี่ย ประสบความสำเร็จมากแล้วครับ หวังว่า EP นี้ จะทำให้เพื่อนๆทุกคนได้เดินทางปลอดภัยขึ้น แล้วก็รู้จักเส้นทางนี้มากขึ้น แล้วก็รู้จักจุดอันตรายตรงนี้มากขึ้นนะครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และถูกใจ ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ